สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามากินขนมจากนี่ น้องไปเที่ยวอ่ะชลบุรีเขาก็เลยซื้อมาฝากนะจ๊ะนี่ ขนมจากขนมจากกินมากกินมากเลยข้างในมันก็สิเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ จินแกะมาแล้วเป็นบางส่วนนะจ๊ะนี่ น่ากินมากเลยมันสิเป็นแบบชิ้นๆแบบนี้เนาะ จินมักกิน อ่ะก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามากินกันเลยค่ะ อันนี้คือจินที่แกะไว้แล้วก็มี <laughs> จินแกะไว้แล้วอุ้ยแซ่บพี่น้อง นี่ที่จินแกะไว้แล้วก็อร่อยอร่อยมากินกันเลยเหนียวเหนียวนุ่มๆหอมบักพร้าวไหมจ๊ะ แซ่บดี เดี๋ยวจินจะแกะไปน้ำกินไปน้ำ เนี่ย เขาจะมีขาย ฉะเชิงเทราก็มีขายนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวจินสิแกะให้เบิ่งนะจ๊ะ มันอร่อยมากเลยนะ เขาใส่บักพร้าวหอมๆเลยพี่น้องอุ้ย น่ากินที่สุดเลย นี่ แซ่บ แซ่บบักพร้าว เอาอีกเปล่า โอ้ว้าวว้าว อร่อย อันนี้อันนี้จินยังมาแกะส่วนหนึ่งแกะไปแล้ว อืม มันจะหอมๆเลยจ้ะ ใส่บักพร้าวอ่อนแต่ใส่บักพร้าว อืมแซ่บมากเลยพี่น้อง จินก็อยากแกะให้พี่น้องดู จินมากบางคนเพิ่นก็บ่มักกินนี่สีดำน่ากินมากเลยหอมบักพร้าวด้วย อืม หอมหอม อืม อันนี้จินแกะไปแล้วนะจ๊ะ แกะไปกินไปอันนี้ก็แกะแล้วอืม หอมมาก เขาเอาใบจากเห็ดแต่เลยกะ อืม เขาเรียกขนมจาก นี่เลย นี่ <laughs> อร่อยหอมหอม เขาเอาไปย่างมันก็หอม นี่จ้ะ น้องไปเที่ยวทะเลนะจ๊ะ เขาก็เลยซื้อมาฝาก โอ้ อร่อย อร่อยมากเลย หอมมะพร้าวที่สุดเลย อืม อันนี้จินก็แกะไว้แล้วเนาะ แต่ว่าจินอยากแกะให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่เลย นี่ มันก็จะเละตุ่มเปะแต่มันแซ่บ อืม มะพร้าวกรุบๆเลย อืม มาเด้อจ้า กินขนมจากน้ำกัน อร่อย อร่อยเลย หอมหอมบักพร้าว หอมหอมข้าวย่าง นี่อีกแล้ว ว้าว <laughs> แกะเต็มโต๊ะเลยพี่น้อง นี่แหละมันถึงอร่อย นี่ ต้องแกะ แกะ แกะอย่างงี้นะพี่น้องเนาะ อุ้ย นี่ ข้าวไปย่างมันก็สิหอม <laughs> จินจะพากินขนมอีหยังวะมื้อนี้ มันสิยำหนึก ยำถึกเนื้อบักพร้าวอ่อนอ่ะ อืม อืม อันนี้จินแกะไปแล้ว อืม อันนี้เละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องเอ๋ย เละตุ้มเป๊ะเลย อร่อย อร่อย อืม อืม กินหรือเปล่า หลานไม่อยู่นำ <laughs> เขากินข้าวกับไก่ทอดไปละ อืม จุ๊บจุ๊บ อร่อยที่สุด เขาซื้อมาให้หลายมันด้วยกันนะ ขนมจากขนมจาก ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินขนมจากหอมหอม หอมที่เขาย่างแล้วก็ หอมบักพร้าวเนาะกินถูก บักพร้าวอ่อนกรุบกรุบกรุบแซ่บดีพี่น้องกินมากิน ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จินกะฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะอ่าจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อมีทั้งเพจ อ่ามีทั้งเพจกับ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย